ยังไงเนี่ย โอ้ยเดินติดอะไรวะเนี่ย slow motion ยิงเข้าไป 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 อือหือ ยิงเข้าไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Los Angeles Crime Online ใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็มันมีบั๊กหรือเขาจงใจทำอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ คือมันสามารถอ่า slow motion ได้โดยไม่ต้องพิมพ์สูตรในเกมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ก็จะเล่นกันในโหมดซอมบี้ดีกว่านะฮะ Zombie Survival นะฮะ อ่า มันสามารถบั๊กยิงปืนแบบ slow motion ได้นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์สูตรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อ่า ตอนนี้เขามาที่ wave หนึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค มาที่ อันนี้ก็คือการ slow motion ของมันอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เวลาเรากดเปลี่ยนปืนเนี่ยมันจะ slow motion ใช่ไหม เราสามารถกดเล็งแล้วก็ยิงปืนได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าซอมบี้จะมาทางไหนนะฮะ ซอมบี้มาทางไหนวะ ซอมบี้มาทางนู้นนะฮะ เล่นโหมดซอมบี้ทีไรแม่งขนลุกตลอดเลยนะฮะ อ่า กดเล็งนะฮะ กดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็กดออกนี่ใช่ไหม แล้วก็กด reload อย่างเงี้ยนะฮะ หน้าจอที่ว่ามัน ไอ้นี่มันจะหายไปนะฮะ แล้วมันก็จะ slow motion ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วมันก็จะช้าทั้งเกมเลยนะฮะ reload ยังช้าเลยเนี่ย กว่าจะใส่แม็ก กว่าจะใส่อะไรได้เนี่ย ปัก เล็ง เอาเล็งหัว เอาไม่โดน เดี๋ยว ปัก โดนหัวแล้วหนึ่งตัว ปัก โดนหัวแล้วทีเดียวตายเลยนะฮะ แล้วจะให้มันยกเลิก slow motion นะฮะ กระโดดมา โอ้โห กระโดดแบบนี้เลยนะฮะ ยกเลิก slow motion เราก็ต้องกดไอ้นี่แล้วกดกลับแค่นี้ก็ยกเลิกละ โอ้โห ตกใจ ตกใจ เดี๋ยว reload แป๊บ อ่า เวลาเรามาใกล้ๆมันก็ยิงแม่งนี้ไปเลยนะฮะ มันจะเบลอๆหน่อยนะฮะ โอเค แต่เราแค่เห็นตัวละครหรือเห็นศัตรูมาเราก็ยิงได้โดยไม่ต้องเล็งอะไรมากมาย นะฮะ อยู่ไหนวะซอมบี้ มา มาหมดยัง อยู่ยังไง slow motion ยิงเข้าไป แหม แค่นี้ก็โดนหัวละ wave สามมาแล้วมา โอ้โห โอ้โห slow motion ยิงเข้าไป เปี้ยง หัวแตก ไอตัวนู้น เปี้ยง หัวแตกอีกตัวนึงแล้ว slow motion ยิง เปี้ยง หัวแตก อือ อือ ตาย มันยิง มัน มัน มันเล่นเพลินดีแบบฆ่าศัตรู ฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆ นะฮะ slow motion ฮะ มีลูกซอง เอ้ย มี sniper ด้วย นะฮะ sniper ยิงเข้าไป พอดีผมปรับภาพต่ำสุดไง อ่า มันก็เลยรู้สึกแปลกๆนะฮะ ลูกซองดีกว่านะฮะ อุ้ย ยิงใกล้ๆยังไม่โดนเลยลูกซองอะ Reload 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 โอเค มา ลองปืนพกเด้ ปืนพกมาละ ยิง slow motion ยิงเรียบร้อย ตายในนัดเดียวนะฮะ wave ห้าแล้ววะ อยู่ไหนซอมบี้ ยิงแบบ อือหือ อือหือ ตายตรงนี้เลยหนึ่งตัว ตาย ตายยัง ยิง ตาย ตายยัง โอเค โอ้มีตัวนึงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตัวนึง ตาย แล้วก็ตัวนี้อยู่ตรงนี้ตัวนึง เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ อืม โดนหัวไหม โดนหัวไม่โดน โอเค โดนหัว reload ยิงเข้าไป ตายครับ เวฟหกละ อือหือ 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 โอ้โห ข้างหลังมา ข้างหลังมา เดี๋ยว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  อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง กด slow motion ยิง ยิงเข้าไป แปะ อืม reload แป๊บ ยิงเข้าไป ล้มไหม โอเค โดนหัวแตกเรียบร้อย reload โอ้โห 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 ขนลุกเลย ได้ยินเสียงซอมบี้ทีไรขนลุกทุกทีนะฮะ ต้อง slow motion ตลอดเลยนะฮะ ไม่งั้นยิงไม่โดนนะฮะ เกมนี้มันเล็งปืนยาก ไม่ slow motion ยิงไม่โดนนะ ขนาด slow motion ยังยิงไม่โดนเลยเนี่ย เอา reload เปลี่ยนปืนได้ไหม ขนาด reload อยู่เปลี่ยนปืนไม่ได้อีกนะฮะนะฮะ กดเปลี่ยนปืนไม่ได้ เร็วๆ มึง reload ช้าจัง เร็วๆ กด โอเค เปลี่ยนปืนแล้ว อือ ยิง โอเค ตายไหม ไม่ตายอีก อืม ตาย มันต้องตาย แบบนี้มันต้องตาย อืม reload เร็วๆ wave แปดแล้ว ซอมบี้จะมากี่ตัววะ อือหือ เดี๋ยว เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยเว็บเก้าแล้ว มายังไวอืม อืม โอ้โหตกใจเอ้ยอือหือเกือบไม่โดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย reload แป๊บหนึ่ง อืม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  อือหือ ตายหมดยัง slow motion นะยิงหัวไม่โดน เปลี่ยนเป็น ไอ้นี่นะฮะ sniper หนึ่งหัว แล้วก็ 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 เอา ชักกระสุนช้าอีกนะฮะ เอานะหนึ่งสองสาม เอาไม่ยิง เออ โอเค กด reload นะฮะ reload แบบ slow motion นะฮะ อ่ะเสร็จหรือยัง ซูมแล้ว ซูมรอแล้วอ่ะ เปียงเขาให้ โอเค แค่นี้แหละ เว็บสิบ
ลูกซองมา เว็บสิบเอ็ดอีกแล้วนะ เออมา โอ้ยข้างหลังซอมบี้มามายังไง
มายังไงเนี่ย โอ้ยเดินติดอะไรวะเนี่ย slow motion ยิงเข้าไป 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 อือหือ ยิงเข้าไป โอ้ย กระสุนหมด แล้วทำยังไงดี เฮ้ย ต้องกระโดดหนีซอมบี้ก่อนแล้ว กระสุนมาแล้วยิงแม่ง เลย เอ้ยอ๋อ อือหือเต็มเต็มหัวเลย โอเค เรามาดูมุมมองนี่กัน มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ โอเค ซอมบี้แถวนี้หมดแล้วนะฮะ ทีนี้เหลือแต่ตรงนู้นแล้ว ปึ๊บ มันต้องกูว่าต้องกิ้งแน่นอนเลยกระโดดแบบนี้ โอ้โห ทำไมเวลามุมมองของคนที่ที่สามทำไมมันไม่กิ้งวะ เวลากระโดด มันจะกิ้งเฉพาะมุมมองของคนที่หนึ่งนะ เวลากระโดดเกมเนี้ย เต็มหัวหนึ่งหัว อ้าว ยิงโดนแต่ไม่ตาย ตายแล้วครับผม แล้วต้องก็ วิ่งอย่างช้าเลย แล้วก็กระโดด เนี่ย ดูดิ โอ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวขอ reload แป๊บนึง reload ก่อน กว่าจะ reload เสร็จ มันน่าจะมาถึงแล้วล่ะพี่น้อง เล็งก่อน คือ มา ยิง ไม่โดนอะเปลี่ยนปืนดีกว่า เอาปืนนี้แล้วกัน มันให้ความรู้สึกเหมือนเกม ดูมยิงซอมบี้อ่ะ โอ้โหแม่งมายังไง มายังไงนักหนาเนี่ย โอ้โห ต้องหนีก่อน หนีก่อน มันเยอะเกิน มันเยอะเกิน ไม่ไหว มันไม่ไหว มันเยอะเกิน reload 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 ก็ต้องวิ่งหนี อย่างดีที่มัน reload ไปวิ่งไปได้ วิ่ง วิ่งก่อน โอ้โห วิ่ง โอ้โห กระโดดตีลังกา ยิง ยิง โอ้วิ่ง วิ่งก่อน มันวิ่งชนซอมบี้ได้เลยนี่มา
อืมอืมอืมวิ่ง วิ่งกระโดดฮึบ ฮึบอืมวิ่งกระโดดมาแล้วยิง เอาเฮ้ย reload กันแป๊บนึง ฮึบกระโดดโอ้โหตีลังกาหมุนหมุน
หมุนไป หมุนไป โอเค ยิงแบบ slow motion ปั้งก็ให้ ปัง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  อ่ะปัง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  reload เว็บสิบสามแล้ว
โอ้โหซอมบี้อย่างเยอะเยอะเยอะมากอุ้ยกูเดินติดแล้วเนี่ย เอา โอ้ยเยอะมากซอมบี้ เอาเล็งดิยิงดิ เอา reload เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้ได้มีแต่ตัวเดิมๆนะฮะมันน่าจะมีบอสออกมาบ้างนะแบบว่ามีซอมบี้ถือถังแก๊สมาเนี่ยหรือไม่ก็ซอมบี้ตัวใหญ่ซอมบี้แบบว่าอ่าเป็นพวกอะไรนะ มีซอมบี้ตำรวจมีซอมบี้อะไรแบบนี้แปลกๆหน่อยดีกว่า ไม่รู้พูดอะไรต่อแล้วเนี่ย โอ้โหมันเล่นมันเล่นเพลินดี โอเคเดี๋ยวจบเว็บนี้เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปแล้วล่ะเพราะว่า มันเริ่มเบื่อแล้วเกมนี้นะฮะ โอเค ยังไม่จบเว็บนี้เลยเอาให้จบเว็บนี้ก่อนนะฮะ โอเคจบเว็บละ
ก็ ก็มาเล่นให้ดูแค่นี้นะฮะ ก็มาเล่นให้ดูเพื่อแบบเออเผื่อคนอยาก ใช้สูตรแบบ slow motion โดยที่ไม่ต้องพิมพ์สูตรตัวเลขอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ลองกด ตามผมก็ได้ อันนี้ผมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ผมรู้ตั้งนานแล้ว แต่ผมเพิ่งจะมาถ่ายคลิปนะฮะ คือผมรู้มาเป็นเดือนละ นะฮะ ว่ามันมันกดแบบนี้ได้ แต่ผม ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปให้ดูนะบางทีผมก็ลืม ลืมบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ เผลอลบเกมไปนะฮะ เพราะว่าความจำเครื่องมัน ผมไปเล่นเกมอื่นอยู่นะฮะ แล้วมันต้องจำเป็นต้องลบเกมออกหมดเลยอะนะฮะ เพื่อที่ให้เล่นเกมที่ผมเล่นไหวๆนะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มเกมไม่ไหวแล้วนะฮะ เล่นไหวเป็นบางเกมละนะฮะ เกมไหนที่ผมทำทำคลิป ลงอะเกมนั้นนะผมพอเล่นไหวนะฮะ ถ่ายคลิปไหวนะฮะ โอเค ขอจบคลิปไว้ก็แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม